สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่โครงการคุณภาพอีกหนึ่งโครงการที่นี่เขาใหญ่นะครับ ผมพามาชม บ้านพักหนึ่งหลังนะฮะอยู่ในโครงการหมู่บ้าน Pano Vil เนี่ยหลังจาก ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ โอนเป็นหนึ่งหลังนะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งหลังที่ นำมาให้ คุณลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับ เป็นบ้าน ในโครงการนะครับ เนื้อที่สองบ้านสองชั้นนะครับ บ้านที่ทำได้สวยมากนะจุดเด่นของโครงการนี้บอกไว้ก่อนเลยต้นไม้เยอะมาก เป็นบ้านสวนที่ร่มรื่นมาก แล้วก็ มีอยู่แค่ประมาณ สี่สิบสี่ หลังเองนะครับ ทั้งโครงการนะฮะ ทั้งโครงการมี สี่สิบสี่ หลัง นิติบุคคลก็ยังอยู่ดูแลได้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นรปภแม่บ้านที่ทำความสะอาดนะฮะ บ้านหลังนี้นะครับสามห้องนอนนะครับสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในก่อน บ้านโครงการ Pano Vil อยู่ห่างจาก สามแยกหมูสีลึกเข้ามานะครับ ประมาณแค่สองกิโลเองนะฮะ มาจาก ถนนใหญ่นะครับ ถึงสามแยกหมูสีเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ จะเจอวงเวียนแล้วก็ตรงมาอีกประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับ โครงการอยู่ทางขวามือนะฮะ ตัวบ้านนี่ สวยมากข้างในไล่ระดับอย่างดี เป็นบ้านสไตล์ที่แบบสำหรับคนที่มองหาบ้านงบประมาณสักสิบล้านบวกลบนะครับ แนะนำหลังนี้เลย แนะนำโครงการนี้ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในครับ ส่วนนี้คือด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ด้านข้างของตัวบ้านที่อยู่ทางทิศ ตะวันออกนะฮะ สนามหญ้าหน้าบ้านเนี่ยเจ้าของ ไล่ระดับ เหมือนบ้านที่อยู่บนเนินสูงนะฮะก็แล้วก็ลาดเอียงลงข้างล่าง ไล่ step เป็นสอง step สาม step นะฮะถึงถนนเลยนะฮะ นี่ครับผม ผมชอบมุมนี้มาก นะ มุมของตัวบ้านมุมนี้เป็นอะไรที่ชื่นชอบมากนะครับ ตัวบ้านนะครับเจ้าของ ผู้ออกแบบนะฮะสร้างแบบไล่ระดับเลยนะครับ อันนี้ผมพามาชม ส่วนของที่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับด้านข้างติดถนนนะครับ ติดถนนสองด้านเลยนะฮะอันนี้แม่บ้านทำความสะอาดทุกๆวันนะครับ กวาดใบไม้ฮะ กระจกนะครับ กระจกนี้เป็นรูปทรง L นะฮะตัวบ้านออกบ้านเป็นแนวกระจกรูปทรง L แล้วก็ ดูการสร้างสรรค์ภายในนะ ผมพาไปชมด้านใน นะครับ ด้านในเนี่ยมีแอร์ตัวใหญ่นะฮะอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้ ครับเป็นห้อง living room นะครับ เป็นห้องนั่งเล่นนะฮะ เป็นห้องนั่งเล่นฝ้าเพดานที่สูงมากครับสูงอยู่ประมาณสัก สามเมตรยี่สิบเกือบเกือบสามเมตรห้าสิบโดยประมาณนะครับ ตัวของฝ้าเพดานนะฮะ แล้วก็รังสรรค์คล้ายๆกับบ้านของออกแนวตะวันตกเลยนะฮะ ตรงนี้มี ตกแต่งแบบเหมือนปล่องไฟนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของตัวครัวที่เป็นครัวมินิมอลนะครับ ครัว เขาเรียกว่าครัวครัวฝรั่งเนาะแล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้อง อยู่ด้านนี้นะครับ เปิดประตูด้านนอกออกไปก็จะเป็นระเบียงทางเดินนะฮะ เป็นระเบียงทางเดิน นั่งชม นะฮะ ตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็นะครับจะเป็นครัวครัวไทยที่อยู่ด้านล่างนะฮะ แล้วก็มีห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมทีหลังเนาะ ตัวบ้านทำไล่ระดับนะครับไล่ลำดับขึ้นไปข้างบนฮะเนี่ยทาสีใหม่ออกโซน ม่วงนิดๆนะฮะไล่ลำดับมา ครับมี เก้าอี้โซฟานั่งเล่นนะครับ ด้านบนนะฮะ เนี่ยเวลาวัน มาพักผ่อนนะฮะ มีมุมอ่านหนังสือนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ห้องนอนที่หนึ่ง เนี่ยฮะ มีห้องน้ำ ห้องนอนหนึ่งกับห้องนอนสองนะครับ จะแชร์ห้องน้ำร่วมกันนะครับ ตรงนี้นะฮะจะแชร์ห้องน้ำร่วมกันนะครับ ระเบียงระเบียงด้านหน้าเนี่ยเราสามารถมองเห็นด้านนอกของตัวบ้านได้เลยฮะ มองเห็นด้านนอกของตัวบ้าน ครับ ตรงนี้เป็นถนนเส้นหมูสีโป่งตาลองนะครับ ที่ท่านกำลังเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปชมอีกห้องด้านในนะฮะเนาะ อ่านี่ ห้องน้ำห้องน้ำห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองนี่ก็คือห้องน้ำใช้แชร์ร่วมกันนะครับ แยกโซนเปียกโซนแห้งโดย ชัดเจนนะครับ ส่วนห้องนี้จะเป็นห้อง master room นะครับ เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ฝ้าเพดานสูงอยู่ประมาณสองเมตร เกือบเกือบสองเมตรห้าสิบนะฮะระเบียงด้านหน้ามองเห็น วิวภูเขานะครับ วิวสวนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ถนนเส้นหมูสีโป่งตาลองนะฮะ แล้วก็ คือวางเตียงขนาด หกฟุตได้อย่างสบายๆ แล้วก็มีพื้นที่ อื่นๆ โล่งๆออกมา อีกเยอะนะฮะ อ่าอันนี้เป็นตู้ที่ไว้สำหรับเก็บของครับ เก็บเสื้อผ้านะฮะ แยกซ้ายขวา ของ ตัวบ้านนะครับ แล้วก็พาไปดูห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำใหญ่มาก อ่าดูห้องน้ำตกแต่งหินอ่อนได้อย่างสวยดูเลยครับ มีอ่างจากุชชี่ด้วยนะฮะอ่างจากุชชี่ด้วยครับ ผม ต้องบอกว่าหลังนี้ ราคา เนื้อที่แล้วก็ทำเลโอเคเลยนะ สำหรับหลังนี้นะครับ